ข้างใจเสียยื่นเห็นไหมท่านผู้กอง เออ โอเคโอเคโอเค โอเคครับ
ฐานที่4หลบก่อนได้ไหมครับฐานที่4ครับ
หัวหน้าใหญ่ลงมาก่อนบาดนี่
เอาลงมาซะลงมาซะลงมาซะ
ไอ้ ลงมาก่อนครับ มันผิดซ่าเฮ้า
เนื่องจาก
30 อุบลราชธานีมาหาพี่น้องเลยครับ อยู่กองอำนวยการเราหาหมูเจ้าพ่อแล้วหลงเจ้านะครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่2ขอข้อมูลด้วยครับ
ท่าน number 9คุณครูทหัส สมันขามหางบั้งไฟไปตะกอนแม่หันหน้าเข้าสู่เย้าหลังเข้าสู่แม่ไอ้ เอาลงมาได้แห่งดีอันไอเชษบอก
รุจิราพรกระตีมันอุ้ยจังมันยัง พี่โตนผู้อ่านเนี่ยใครดอกเอาแว่นตามานำอยู่ ก็ผู้เชี่ยวชาญอยู่ด้านหลังนี่หลายคนอยู่
ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับด้วยความเคารพโพ
บอกยาก
นราพร
ค่ายศิรินภานะครับ
แสนสุโพ นะครับถูกต้องนะครับ นราพรแสนสุโพ บ้านชะโดส่งเข้าประกวด
ผู้อ่านสมัยใหม่บ่นี่
<laughs> มันเป็นซุ่มเดียวกันวะ
ซุ่มเดียวกันล่ะท่านอาจารย์
หางเครื่องครับมีหางเครื่อง ถ้ามองไฟไปที่รู้กันนะครับถ้ามีหางเครื่องให้หางเครื่องจุดหมดก่อนนะครับให้เกียรติผู้นำเข้าด้วยนะครับ
ช่างบั้งไฟเป็นตะคริวอาจารย์ ขอ
บุรีขอมาสำเร็จสูบทวนไปบุรีเจ้าของกันเลย
เฮ้ย จะเป็นหูน้ำเขาเราพญายเจ้า
ขออนุญาตแจ้งเวลานะครับบั้งไฟแสนฐานจุดที่4หมายเลข31นะครับของนาง
ยังครับ
ยังนะครับอย่าเพิ่งจุดนะครับอย่าเพิ่งจุดนะครับ
ตอนนี้พยาบาลกำลังมาเข้ามานะครับ
ให้ เอาพูดทีละคนครับผมให้พยาบาลให้ครบตัวออกมาก่อนนะครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าผู้ป่วยมาถึงที่นี่ได้ยังนะครับขอพลมที่ฝ่ายพยาบาลด้วย
มึงก็หามใจเขาในเปียงลัง
ครับจะหลบนะครับในช่าง โอเคขออนุญาตได้หล่ะเด้อ3 2 1ไป แน่นอนของเขาภาษาอีสานบ้านเฮาว่าจังสัน
ต่อไปนะครับท่านอาจารย์นะครับ
เดี๋ยว
ครับผมข้อมูลมาเลย
บอยพนมไพรนะครับศิลปิน <laughs> ลูกหลานบ้านเฮ้านี่ละ
รับทราบ เงินทองเป็นเรื่องสำคัญครับขอขอบคุณท่านผอ.อาวุโสท่านพระสินศรีธรนะครับท่านผอ.อาวุโสบ้านเราท่านพระสินศรีธรท่านสนับสนุน500 บาทครับผม
เอาเสียงสวดๆให้ท่านปออาวุโสนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีฐานที่
ฐาน2 เบอร์33
รับทราบครับผม
บอยพนมไพรศิลปินบ้านเฮ้าเด้
เมื่อเด้อบ้านเฮาเนาะมีต้องเตมีบอยพนมไพร
เบิกฟ้านครแจนะครับเป็นบั้งไฟแสนแล้วครับ
ครับ ต่อไปกสิเป็นนางรองแง่กระแดงสุพัฒน์นะครับต่อไปกสิมีอยู่ดอก
บอยเนี่ยว่าเป็นไผ่ด้วยครับลูกตำรวจด้วยครับ ผมกับสนับสนุนนะครับกันมาตำรวจนะครับ
ฐานที่สองมีความพร้อมนะครับบอยพนมไพร แต่ว่าพอท่านที่จุดบอกก่อนซื้อดอก ฐานที่สองหมายเลข33ของบอยพนมไพรเป็นบ้องไฟแสนท่านให้เบิกฟ้านครแก่เป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ บอกก่อนซื้อเด้อพอท่านในจุดเด้อ ฐานที่หนึ่งจะเพิ่งดืนนะครับจะเฝ้าจะเฝ้าเดี๋ยวข้าวเดียวข้าวเดียว ฐานที่สามหลบก่อนนะครับ หลบก่อนเดี๋ยวพอที่จะไหน ฐานที่สอง
นี่คือบั้งไฟของบอยพนมไพร
หมายเลข 33บอยพนมไพรจะจุดนะครับผมพร้อม
จุดถวายเจ้าพ่อวัดกลางอุดมเวท
3 2 1 ไป
ฐานที่สอง
จี้ไว้จี้ไว้โอ้ย
เงียบ
เอาแก้ไขครับบอยพนมไพรแก้ไข
เมื่อ
ฐานที่หนึ่งดึงขึ้นได้ครับผมฐานสองจะบุจุดนะครับเชิญครับฐานที่หนึ่งเทเวลาครับเชิญ
ข้อมูลฐานที่3ครับ
ฐานที่3 number 19ท่านอาจารย์
ครับผม
ขวัญฤทัยโทมี
ของคุณขวัญฤทัยโทมี อยู่ที่ฐานที่3นะครับ ตามด้วยฐานที่5
ได้หลายท่านบอกว่า อาจารย์ว่าจันเบ้าชูฟังเนี่ยคืนแบบไหนพะนะ ผมก็บอกเบิ้งเอารอด <laughs> อยากสัมภาษณ์ผมแม้ว่าคืนแบบไหนก็คืนหลายแบบนะครับแบบอิ่วก็มีแบบไฟฟ้าก็มีแบบดึงเชือกก็มีนะครับ
ท่านผู้กองครับฐาน3ใหม่ครับของคุณอะไรโทมีนี่
ฐานที่3 number 19ครับ
19
ขวัญฤทัย
โทมี
โทมี
ชัดเจน
โอดโอดอยู่ใสโอด
คือหลายคนแต่ผมก็เป็นห่วงแต่
สักครู่นะครับท่านอาจารย์
สักครู่ดีกว่านะสักครู่ดีกว่าหลายคนเอาล็อกคอก่อนนะครับฐานที่สามหลบฐานที่หนึ่งลงมาก่อนได้ไหมครับ
ครับ ท่าน หัวหน้าค่ายบุญเพ่งสั่งลูกน้องลงมาก่อนอย่าหันหลังให้บังไฟไหม หันหน้าสู่แม่
ขออนุญาตนะครับเด้อหลานเด้อขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อฐานที่สองครับผม
โอเคแล้ว ฐานที่หนึ่ง
บอยพนมไพรแก้ไข3 2 1ไป
หมุนอย่างเดียวบอยหมุนอย่างเดียว
บอยพนมไพรเป็นคนมักมวนมักฟ้อนมักล่ำมักร้องเพลง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
พี่น้อง
พอยายเอดนะครับพอยายเอดอำเภอนาเยียนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมหามูอยู่กองอำนวยการเด้อนะครับมหามูอยู่กองอำนวยการมูสิกลับบ้านแล้วพ่อยายเอดอำเภอนาเยียอุบลราชธานีนะครับ
เอา
พี่น้องอยู่ทาง
บ้าน
บั้งไฟ10 ล้านมาใส่ฐาน
กุดแค้นเด้อ บังไฟไปแล้วครับกุดแค้นดอนละโคกุดแคนะครับ เบิ่งเอาก็แล้วกัน
ไอ้
ต้องไฟหลานผมไปล้านนำไปอีกแล้ว
นะครับความพร้อมอยู่ที่ฐานจุดที่3นะครับฐานจุดที่ 3
ฐานที่สี่อย่าพึ่งนะครับท่านอาจารย์ขออนุญาตครับ
ครับผมฐาน4ขยับเลยครับขยับเลยนะครับขยับเลยนะครับ
อย่าพึ่งดึงขึ้นครับ ให้โอกาสฐานสามด้วย
ครับพร้อมนะครับโอเคไหม เฝ้าล็อกเฝ้าทำมาแล้วครับ เพราะว่าเป็นบอกไฟล้านนะครับนั่น <laughs>
ฐานสามฐานสาม
ขยับ ครับผมฐาน4ขยับเลยนะครับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่3หมายเลข19ของคุณขวัญฤทัยโทมี มอบหมายให้ทางด้านหลานเจ้าปู่ดอนเสาหงเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1 ไป
ทุกฐานหยุดก่อน ทุกฐานหยุดก่อนเพราะว่ามันตรงกับกองอำนวยการ ทุกฐานหยุดก่อน
บั้งไฟบั้งนี้ขึ้นตรงไปออก
คุณครูประยงคมขำก็เอาไม่อยู่ถ้ามันมาตรงๆ
ครับ
จะไปด้าน
ท่าน หัวหน้าใช่ว่ายังเฝ้าดึงฐานซีพะนะใช่นี่คือลูกไส้พยิดวนเอาไว้หันซะก่อนลูกน้อง
ความพร้อม
ขอฐานที่5 ก่อนนะครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่ห้า
ครับ
ขออนุญาตฐานสี่นะครับ
ช่างใจเจริญยนต์
ฐานสี่ครับฐานสี่
เดี๋ยวขออนุญาตได้หนึ่งท่านวุฒิชัยอัศจักรครับบนฟ้าเป็นไงครับพอปล่อยได้ไหมครับ
ครับปล่อยไปก่อนครับปล่อยไปก่อนเลย
ฐานที่สี่บอกว่าเอาเลยละว่านะครับ
นัมเบอร์564ครับท่านอาจารย์
โอเคครับ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ห้า หมายเลข564ช่างโจเจริญยนต์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพพนมสร้างสรรค์3 2 1ไป ฐาน152นะครับถูกต้องครับ
ฐานที่หนึ่ง number 52ครับ ฐานที่สองอย่าเพิ่งดึงขึ้นนะครับ หลบก่อนครับด้วยความเคารพเจ้านายไง นะครับ
ตาเซียนบันหนองข้องว่าปีให้ไปหา มูแนยูลันดุชินนายหั่งเพ่งฐานที่สี่ด่วนจากจ้าโจ พญาเซียนไปหาจ้าโจเด้อยูลันดุชินเนอะ
ฐานที่หนึ่งครับอาจารย์ครับ number 52ครับผม
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่หนึ่งครับ
ฐานที่สองหลบก่อนได้ไหมครับฐานที่สองอย่าเพิ่งดึงนะครับฐานที่สอง
ฐานที่สอง
หลบก่อนนะครับ โอเคขอบคุณครับ ฐานที่สองหลบก่อน มีที่หลบไหมล่ะ
มีครับมี
จะจุดบ้องไฟฐานที่หนึ่งหมายเลข52เป็นบ้องไฟของ น่าจะเป็นนักเรียนนายสิบนะครับต้องขออภัยนะครับถ้าอ่านผิดนะครับน
นายสุขวิทย์
ส
พนมกุลครับ
สุขวิทย์พนมกุล นักเรียน ที่
บ่มีเลยครับบ่มีนักเรียนค่ายเทพเวลา
3ร้อยเสือโคร่ง โรงเรียนนายสิบทหารบกตำบลหนองแกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มอบหมายให้เทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ อันที่สองปลอดภัยนะ3 2 1ไป
ที่เบิ่งได้ล่ะเด้อเบิ่งก่อนบังนี่เบิ่ง ประชาสัมพันธ์ให้พี่ให้น้องรับทราบนั่นแน่
ครับไปไกลอยู่ดอกไกลอยู่ครับ ฟังอยู่
ช่วงนี้นะครับ ท่านเชษฐ์ท่านบอกว่าให้เอาขึ้นเลย เอาขึ้นเอาขึ้นนะครับขึ้นฐานจุดนะครับ
พวกเรามาจากมาที่นี่เวลา 5:30เป็นที่แปลกมากนะครับพวกเราไม่หิวข้าวเลยนะครับเพราะเราได้จับไมโครโฟนนะครับ กินกาแฟเนี่ย
ฐานที่สามขออนุญาตท่านอาจารย์ ฐานที่สามบ้าง ท่านอาจารย์บุญเพ็งนะครับหัวหน้าใหญ่เทพเวลา เอามาขึ้นแน่ครับเอามาขึ้นแน่ครับ
อันนี้สิสุราล่างไฟนี่เด้อ
มาจอมานี่จอมานี่ขออนุญาตนะขอบคุณ
เบิ้งโอ้เห็นแล้วมันใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วไปตั้งนั้น ไปหากะทิพุ่นละ
บ่ได้กินใครดอก
ขออนุญาตได้เอาจะว่ายังจะว่ายังก่อน
ลูกเอ็มครับอยู่ใส
เป็นบั้งไฟแสนเนี่ยครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่หนึ่ง ลำดับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่งหมายเลข 45 ของคุณสมบัติหาริโน ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพเวลาสร้างสรรค์3 2 1 ไป Go Go
ภาษาเขมรว่าโต้โต้
บ่คือแล้วแก้ไขแก้ไขอ้ายแก้ไข
Go
ฐานที่สองครับฐานที่สองครับเห็นมีความพร้อม
ฐานที่สอง number 22ครับท่านอาจารย์
รับทราบครับขอบคุณครับ
ความพร้อมมาที่
ฐานที่สามหันเข้ามาฐานที่สองเด้อ
ฐานที่สอง ฐานที่สามขยับไปนะครับ
ฐานที่สองหมายเลข22ของคุณอัศดาง เปลื้องทุกข์นะครับ เป็นบั้งไฟแสนเบอร์ฟ้านครแกเป็นผู้สร้างสรรค์ ฐานที่สองนะครับเบอร์22คุณอัศดางเปลื้องทุกข์ เบอร์ฟ้านครแกสร้างสรรค์ฐานที่3ลงก่อนนะครับ3 2 1ไป
ประชาสัมพันธ์นะครับฐานที่สาม
มีหลายแบบ
ฐานที่สามบ่มีข้อมูลเด้อเจ้านาย ป้าเอาข้อมูลมาเนี่ยไอ้หนุ่มผมทอง
อันนี้ ช่างผู้ตกแต่งก็ให้ข้อมูลด้วยนะครับ
เอาข้อมูลมา
ฐานที่หนึ่งพร้อมไหมครับ
ฐานที่หนึ่งเป็นยังไงไอ้
แก้ไขนะครับแก้ไข
โอ้ บ่ท่านเปลี่ยนต่อพะนะ
อ๋อโอเคโอเค
ครับขออนุญาต นิดนึงประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องแป๊บนึงครับคุณเสาลุงพงษ์นะครับบ้านบอนน้อยตำบลโพชัยอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับศรีสะเกษนะครับมาพบเพื่อนที่กองอำนวยการด้วยแล้วก็เสียโอ จานล้านนะครับจากอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับมาพบเพื่อนด้วยณรงค์กิ่งวงศาอุทุมพรพิสัยนะครับมาเดี๋ยวนี้เลยกองอำนวยการเอาแค่นี้ละ
เป็นตะลิตูนทราบ
มีอีกบ่
จะมาหยังก่อนจะมาหยังจะมาหยัง
ครับกับประกาศหานายประจวบนะครับ ประจวบมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาหาพญจำเนียนวิชาลโพธแน่ที่กองอำนวยการเด้อ
ชัดเจน
มานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับกำลังลงฐานที่3 3 2 1ไป
ไปพุ่นละ พี่น้องธรรมดอนค่ำเด้อ
ต่อไปนะครับท่านอาจารย์เอาข้อมูลไปก่อนนะครับฐานที่4 number 30
ครับผม ความพร้อม
เป็นบั้งไฟล้านนะครับ
ความพร้อมมาอยู่ที่
นายแพทย์ศักดา
ฐานที่หนึ่งนะครับ
ก
ฐานที่หนึ่งจะแก้ไขนะครับ
ฤษ ชาตินะครับ
ท่านผู้กองครับ
โอ้
ฐานที่หนึ่งจะแก้ไขนะครับ
ครับได้เลยครับอาจารย์ครับ
ของคุณสมบัติภาริโน เทพเวลา3 2 1ไป
พี่เอ้ยเบิ่งเด้อลาเอ้ย
ฐานที่ 4 หมายเลข 30 รับทราบครับขอบคุณครับ ฐานที่ 5 หลบก่อนได้ไหมครับ ฐานที่ 5 หลบก่อนนะฐานที่ 3 เป็นไง
ได้เลยครับ
ได้ไหมครับฐานที่ 3 ได้ไหมครับ มีคนอยู่ไหม สองสาวพวงงามๆนี่ไหมบังผมไหมครับผมนี่สองคนพวงงามๆนี่
เฮ้ยเราหันดากกันอยู่
มานั่งใกล้ๆผมมีไหม
ได้เลยครับ
ฐานที่ 4 เบอร์ 30 เป็นบ้องไฟล้านนะครับเด้อ
ถอยนะครับถอยนะบังไฟล้านครับบังไฟล้าน
บ้องไฟล้านนะครับ สิรินภา นำโดยท่านนายแพทย์ศักดิ์